กะสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุคู่สุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับสามพ่อแม่ลูกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันมาหาอยู่หากินพี่น้อง
กินขนม
น้องวาคีมพี่น้อง เพิ่นกินขนมในคุ
ขึ้นซะ
มาพี่ลูก ออกมานั่งนอกพี่ ถือมาพี่ คุหน่อยร้อยนะ สบายดีป้าลุงแล้ว สบายดีป้าลุงก่อน ใส่สบายดีป้าลุงนะ
สบายดีป้าลุงซะลูก
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้คนดื้อ
ได้ยินเขาว่าจิหล่อไข่กันเจ้า โอ้ย ได้
ซับเลย ไข่คือว่าอยู่บ่เลย
ตัวผู้ เอาลูก
ลูกชายกับพี่น้องย่างชนๆ อยู่
ปูด เอาใบไม้มาใส่
สบายดีป้าลุงลูก โอ้ย น้องวาคีมพี่น้องขยันคัก เห็นพ่อกับแม่มาขุดจิหล่อกับมานำพี่น้องเอ้ย ถอดแล้วเกิบบัดนี้ โดยลูก อุ้มให้แม่อุ้มพี่น้อง <laughs> บ่าวขวัญเห็นควายแล้วพี่น้อง เขาหาก็มาหาขุดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ป้าคือเลิกแท้ ถึงแล้วบ่ ยังติดนอกกี่ ขุดกะปูติ
กะปู ลองเบิ่งคิดว่ากบ
เอ้า
ปล่อยไป
กูเอา กูเอาซะ
คิดว่ากบ อันนี้ควายตัวแม่เด้นี่
จิหล่อโซนนี้ก็มันไข่เนาะพี่น้อง แล้วก็ซ้อน ซ้อนกันพี่น้องเอ้ย
เลิกเฮ้ย
เลิกบ่ เขาว่าตัวแม่แฮงเลิก
แม่น น่าสิเป็นตัวแม่
เออลูก ลูกใส่แม่บาดนี้ เอาให้น้ำผู้คนได้ยังนะ พอได้ยังได้ลูก
ยังลูกนี่
นะ ยังนะลูก เขาเห็ดห้องยัง
จิหล่อสะลูก
แม่งพุ่นน่ะ หาต่อพี่น้อง พี่น้อง พ้อควายเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือควายแมงจิหล่อหรือว่าแมงจีโป่งเนาะ
หากินแลงพ่อแม่พี่น้อง
ในขู่เขาก็ได้แล้วสองโตพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยมีควายปานใดเนาะพี่น้อง
ตื่นอยู่
ตื่นบ่
ตัวแม่ มาสิไข่ตัวนี้ ไข่อะไรน้องมวย
ไข่บ่ มาโซ่ดูท้องมันเป็นอะไร ใส่ ป้าท้องมาเบิ่งด้วย
นี่พ่อแม่พี่น้อง
ท้องใหญ่อย่างดิ
เดี๋ยว
สอนบ่จักสอนบ่จัก
บ่มี
ขุดเบิ่งดูควายนี่ แม่นบ่
แม่นแม่น
เออ คิดว่าบ่แม่น สองหูเออสองควายพี่น้อง
ตัวนี้หากะลังจ่อเนาะ
บ่แม่นยุงกินลูกข่อยบ่ฮะ ยุงกินบ่ร้อยบ่ลูกคือเก่าอยู่หยัง
ตัวนี้เห็น
เตือนอีหลีเด้นี่เนาะ บ่แม่นมันอยู่หูแปวบ่เฮ้ย
ตัวแม่
อ้าวท้องหั่นนะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆก่อน
มาถือขู่ให้พอเร็ว
น่ะเห็นบ่พอได้อีหยังน่ะ ป้าพี่น้องบอกว่าแล้วก็ขุดบาทเดียวพี่น้องถ่ายนำก็บ่ทัน เด้นี่ นั่นแหละตะบอดนิดหน่อย ถือลูก แม่นบ่ ไปลูกไป เห็นอยู่ลูกเนาะ อุ้มลูกชายเลยย่างซะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง บ่มีแดดเนาะพี่น้อง มีแต่ลมกับค่ำกับมันมืด มืดฝนมืดลมหั่นน่ะพี่น้อง
พี่น้อง
อ่ะสบายดีปะลุงดูลูก ดีนอน
ลาเบิ่งพ่อขุดนี่ลูก เออออกไปลูกเอามือออก เออเบิ่งพ่อเด้อลูกเด้อ
นั่งซี่ห่างๆเลยลูก <laughs> นั่งซี่ห่างๆพอแน่ อุ้ยเกิบกับบ่ใส่พี่น้องซื้อมาให้พี่ หากบ่ยอมใส่ ว่าคิมหน่อยตัวแสบเอ้ย
นี่ถึงแล้วลูก
ใส่
ออกลูกละ
มันว่าสิได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยอยากซอย
เอาออกซอยพ่ออีก
ใส่ๆนี่พี่น้อง
ตัวแม่พ่อแม่พี่น้อง ไข่
คันโตแม่แล้วมีแต่ไข่เนาะ
ได้หลายโตเติบแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพื่อฮอดค่ำสิบ่ได้หลายกว่านี้บ่
พู้นอยู่คุ้มพู้ถ้วยหนึ่ง
โอเค มาเร็วลูก
บ่แม่นบ่เฮ้ยตัวนี้ เบิ่งก็คือ
อีหล่ามาลูกมา
มาเด้อคิมเอ้ย พอแล้ว ว้าย แถวนี้คือสมาตื่นแท้ ตัวแม่หรือตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้ ตัวใหญ่
ตัวผู้
โอ้ย ลูกชายข่อยเอาดินมา
<laughs> ความดื้อนะหาไสบ่ได้แล้ว
เอาดินมาพุ้นน้อง
พู้น เก่งแท้ๆ พู้น พู้น พู้น
ย่าลูก
พู้น พู้น
ลูกชายระบาด มาลูกเสีย
อย่าไปใกล้ลูก อย่าไปใกล้
ลูกออก
เอาเลย
หล่าเอามาใส่บ่ลูกบ่
เห็นแล้ว เห็นควายแต่ว่าครัวบ่เป็นกับบ่เห็นฮูปมันเด้อพี่น้อง ควายจิหล่อนะ
ตื่นเลย
ตื่นบ่ แถวนี้ตื่นเนาะ พี่น้องเอ้ย ขุดเขาเดียวนึงได้
ตัวแม่ ตัวแม่หลาย ไอ้โตไข่ไปพี่น้องเอ้ย มาแป๊บเดียวมึงเนาะ หลายโตเติบแล้ว
พอป่นพี่น้อง ถ้ายามมันไข่นั่นนี่เนาะบ่าวขวัญ
แม่
มันก็สิมันแล้วก็ โตหนึ่งกินได้ฮอดสองสามคำเขาพี่น้อง มาเด้อคำแพงเด้อ คิมหน่อยเอ้ย
เจ้าบ่ทันมา
เขาว่าบ่ทันฮอด
นี่
แม่นบ่
มันไปซื้อเขากับอัน 100 โตต่อ 50 พันหน่อยพี่น้องเอ้ย
100 โตต่อ 80 บาทเนาะ
แม่
แม่นบ่
แม่ เกือบถึงตัวละบาทว่ะ
ผู้ถ้วยหนึ่งแม่นบ่ผู้ หืม โอ้ย น้องบ่คิมผู้เอาดินมาก็เอาบัดนี้
เละเลยน้องมวย
ไข่อีกบ่
คนนี้ให้ไข่ครับ พูด
ป้าโธ่ กดนะพี่น้อง
มาเบิ่งตัวนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่ได้ออกบ่
เบิ่งซะก่อน
มีสองหูฮะ
ย่านเพิ่นออก
บ่หูตัวไหนบ่ได้ออกเคยขุดไปทางเจ้าน่ะ
ว่าอันเดียวกัน
อันเดียวกันบ่
เฮ้ยไปซับกัน ตายวะ
ขุดน้ำเบิ่งดูโอ้โห บ่มีบ่
ยายก็ไปหาตบเบ็ดพ่อแม่พี่น้อง
ดีนอน ดีนอน เออดีนอน
ปกติเขาเจ้าว่ามันอันซ้อนกันพ่อแม่พี่น้อง
ยังบ่ได้จักคุยเนาะ
ยังบ่ได้ซ้อนกันพอโต
จังไหนก็ลูกจังไหนก็มันไก่น้องน้ำบ่ลง ดีเนาะนั่นแหละให้ได้ผู้หาซองมึงปลาด้วยลูก
แต่ก่อนบ่าวขวัญไปขุดขายพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ายามเฮาเข้าโรงเรียนเด้
ช่วงนั้นก็บ่แพง
เออ ไปขุดก็ได้หลายเท่าใดเออ
แม่บ่ได้ถู
โอ้
หึ
ตื่นเลย
พอเลย โอ้ ได้ยินแต่เสียงน้องว่าครีมพี่น้องปลาปลายุงบ่ได้ครบบ่ลูก
ปลา ปลา
พี่น้อง บางคนก็สิบ่ฮู้พี่น้องนี่ควายจิรอบ่
โอ้ลูกชายก็เห็นคือกันพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางด้าน
อันนี้ก็แม่นเพิ่นนี่ เพิ่นบ่รู้จะว่ามันสอนกันบ่จ้ะ
แม่นพ่อแม่พี่น้องเห็นคือกัน
ใส่ลูก ใส่ ใส่ลูก นี่นี่เฮกตาบ่ได้เบิ่งควายจิรอบ่
เอออีหลาเห็นหัวหญ้าบ่ลูก
ได้บ่
บ่ไปได้ข้าวสุกแล้วบ่
เขาก็ยังเคี้ยวทมอยู่
มาหาขุด
อย่าไปยืนน้ำลังอันแน่นะพอติตราพอติลูก
เออ
หากะมา
ได้บ่หลาย ตัวแม่บ่
ตัวผู้
แม่นบ่ <laughs> ก็เลยตัวแม่
เบิ่งลูก
พี่ควายหนึ่งพี่น้อง เป็นเฮาเฮาก็บ่ฮู้จักดอกเนาะ ถ้าบ่เบิ่งดีๆ พี่น้องเอ้ย
เนาะ แม่เนาะ เฮานั่น มาสอนกันเด้
สอนแล้วเขาเจ้าว่าบาง แต่ว่าขุดมาบ่ทันเห็นสอน
ยังบ่เห็นสอนจักหวยควายเลย เขาจะเอาไปขุดนะ เขาว่ามันสอนกันแล้ว
เห็นยังลูก
นั่งเล่น
เล่นขี้ดิน
เป็นไดผู้น่ะใหญ่แล้วบ่ คานแล้วบ่ ลูก
มันยังเบบเล่นอยู่
เออ อ้วนบ่
พ่อเขาเลยเนาะ เขาเป็นจังได๋ก็จะขาดแล้วเนาะ
บ้า ตัวแม่อันนี้
ไข่ขนาดเลย
บ่พอสดเด็ดจักดีพี่น้องเอ้ย แบบว่าสอนซองหั้นนะพี่น้อง มามามา สิเบิ่งก่อน วันนี้มันหลายนาทีแล้วพี่น้อง ก็ยังสิขุดต่ออยู่พี่น้องเนาะ ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง พอสมควรเนาะ สมจิหล่ออึดควายนะพี่น้อง
ขุดกันต่อไปให้พี่น้อง ซ้ำมันค่ำ พอได้กินแลง
แล้วพี่น้อง มาเฮานี้น้องมวยก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี